อยากเป็นคนน่ารัก น่าคุย likeable ในแบบที่คุณไม่ต้องเฟคไหม ผู้เชี่ยวชาญภาษากายระดับโลกนะคะ แนะนำสามวลีมหัศจรรย์ เอาไปลองใช้ดูนะคะ แล้วคนจะชอบคุณในแบบที่คุณไม่รู้ตัวเลย ไม่อยากพลาดเคล็ดลับดีๆในการทำงาน อย่าลืมกดติดตามช่อง The Counselor ครูแนะแนวนะคะวาเนซ่า แวนเอ็ดเวิร์ด ผู้เชี่ยวชาญภาษากายระดับโลก แนะนำเอาไว้ในบทสัมภาษณ์ว่า ถ้าอยากให้ตัวเราเป็นคนที่น่ารัก น่าคุย แล้วก็เป็นที่ likeable ต้องใช้ สาม วลีมหัศจรรย์ตรงนี้ให้บ่อยที่สุด วลีที่ หนึ่ง ฉันกำลังคิดถึงคุณอยู่เลย วิธีที่ใช้แล้วให้ดูจริงใจนะคะ ถ้าคุณเห็นอะไรบางอย่างแล้วนึกถึงใครสักคน เช่นดูหนัง อ่านบทความ หรือว่ากำลังดื่มกาแฟในร้านคาเฟ่ แล้วทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ สิ่งนี้ทำให้เรานึกถึงเขาเลย ให้เราอ่ะรีบส่งข้อความไปหาเขาค่ะว่า เพิ่งนึกถึงคุณอยู่เลย เป็นยังไงบ้าง หรือเพิ่งคิดถึงคุณเลย ตอนนี้โปรเจกต์ที่คุณทำเป็นยังไงบ้าง ถ้าคุณไม่เคยคิดถึงเขาเลย แสดงว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนที่ควรอยู่ในวงจรชีวิตของคุณก็เป็นได้ วลีที่สอง คุณนี่จุดจุดจุดเสมอเลย เวลาที่เราอยู่กับใครสักคนนะคะ แล้วเขามีเสน่ห์บางอย่าง เช่นทำให้คุณหัวเราะได้ มีความคิดที่น่าสนใจ หรือว่าเก่งเรื่องงาน ให้พูดว่าคุณเนี่ยทำให้เราหัวเราะอยู่เสมอเลย คุณเนี่ยเก่งเรื่องสัมภาษณ์เสมอเลยนะ คุณเนี่ยพูดได้น่าสนใจตลอดเลย มันเป็นการแปะป้ายเครื่องหมายบวกสีเขียวให้กับคนคนนี้ที่เรากำลังพูดอยู่ และสิ่งนี้จะเป็นของขวัญทางใจที่ทำให้เขาอ่ะรู้สึกดีมากเลย วลีที่สาม ครั้งที่แล้วอ่ะคุณพูดถึงจุดๆๆเวลาที่คุณจำได้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาเคยเล่าอะไรให้คุณฟัง แล้วคุณก็หยิบขึ้นมาพูดต่อ เช่น ครั้งก่อนคุณพูดถึงเรื่องที่คุณทำโปรเจกต์ใหม่ ตอนนี้โปรเจกต์ของคุณเป็นยังไงบ้าง สิ่งนี้คือการแสดงให้เห็นว่าคุณน่ะได้ให้พื้นที่สมองกับเขา แล้วคุณน่ะสนใจในสิ่งที่เขาอ่ะเล่าจริงๆ ทั้งสามวลีนี้มันเหมือนเป็นเวทมนต์เล็กๆ ที่จะทำให้คนน่ะอยากที่จะคุยกับคุณมากขึ้น รู้สึกอยากที่จะใกล้ชิดกับคุณนะคะ แล้วก็มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่น่าคบหา ถ้าดูแล้วแล้วก็อย่าบอกเวทมนต์นี้กับใครล่ะ